พี่น้องบอสแพรวบอสซันสวยหล่อมากพี่น้องจ้าสวยสวยหล่อหล่อพี่น้อง บอสแพรวพราวเราก็สวยงามหนาเด็กคักพี่น้องบอสซันก็หล่อหล่อสวยหล่อเหมาะสมกันที่สุดเลยพี่น้องจ้าบอสซันแล้วก็ว่าคนสิสำเร็จบ่ได้จำเป็นว่าจะต้องอายุเท่าใดเนาะพี่น้องแล้วก็พูดว่าความสำเร็จของชีวิตไม่ได้บอกว่าจะต้องเริ่มต้นตอนอายุเท่าไหร่แต่อยู่ที่ว่าเริ่มคิดได้เมื่อไหร่แม่นอีหลีพี่น้องจ๋าบ่ได้สำคัญว่าจะอายุเท่าใดอยู่ที่ว่าสิคิดได้เมื่อใดคือเราว่าล่ะพี่น้องจะเริ่มต้นคิดได้เมื่อใดเว้าถืกคักพี่น้องจ๋าแฟนคลับแฟนเพลงก็เข้ามาคอมเมนต์รัวๆพี่น้องเว้าดีคักบอสซันบอสแพรวคำเว้าเลาเป็นผู้ใหญ่คักอีหลีพี่น้องจ๋าเก่งคักพูดจาดีทัศนคติดีอั่นเก่งคักยอมรับเลยล้นหลามเลยความสามารถเพิ่นพี่น้องจ๋าพูดดีเสียงดีทั้งสองคนโอ้ยขอให้เฮงๆปังๆรวยๆเด้อบอสซันบอสแพรวพี่น้องจ๋ายายนิวก็ขออนุญาตอ่านคอมเมนต์สู่ฟังพี่น้องพระเอกคิดและเลือกถูกแม่เห็นด้วยขอให้รักและดูแลนางเอกดีๆแบบนี้ตลอดไปความสุขทุกอย่างอยู่ที่ใจเราจริงๆจ้าพระเอกพูดถูกคักอยู่ที่วิธีการคิดจริงครับแม่นอีหลีพี่น้องว่าจะคิดได้เมื่อใดคนเฮาเนาะขอให้เฮงๆปังๆรวยๆนะคะสวยหล่อน่ารักจังเลยขอให้มีความสุขตลอดไปนะครับลูกสู้ๆนะครับแม่นพี่น้องจ๋าขอให้บอสซันบอสแพรวมีความสุขมากๆนะคะเฮงๆปังๆรวยๆคิดถึกมากน้องซันพูดได้ดีมากสวยหล่อมากค่ะว่าที่เจ้าบ่าวเจ้าสาวเนาะพี่น้องสวยหล่อคักพี่น้องจ๋าน่ารักทั้งสองคนเลยขอให้น้องทั้งสองมีความสุขมากๆนะคะสวยหล่อที่สุดเลยค่ะเป็นคู่ที่ครบรสจริงๆดูแล้วอบอุ่นมากแม่นอีหลีพี่น้องจ๋าครบรสสวยหล่อเหมาะสมกันที่สุดเลยคู่สร้างคู่สมเฮงๆปังๆรวยๆ support ซึ่งกันและกันขอให้เฮงๆปังๆรวยๆยิ่งๆขึ้นไปนะคะมีความสุขมากๆนะคะบอสแพรวบอสซันน่ารักที่สุดเลยแม่นพี่น้องสวยหล่อเหมาะสมกันที่สุดเลยทำไมน่ารักแบบนี้ลูกจริงจ้าคิดดีทำดีจะมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาจ้าขอให้น้องซันน้องแพรวทำอะไรก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองเฮงๆปังๆรวยๆนะคะจริงจ้าพูดดีได้ดีขอให้มีความสุขมากๆนะคะเฮงๆปังๆรวยๆนะคะบอสแพรวบอสซันน่ารักที่สุดเลยแม่นพี่น้องเว้าดีคักพี่น้องจ้าบอสซันบอสแพรวขอให้เฮงๆปังๆรวยๆยิ่งๆขึ้นไปนะคะพี่น้องมีความคิดเห็นว่าจังใดก็คอมเมนต์เข้ามาสู่ฟังแหน่เด้อจ้าคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ละจ้าเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณมากค่ะบ๊ายบาย